กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวแบบเรียวๆนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเรื่องของไมค์นะครับ ซึ่งหลายคนที่เข้ามาทำคอนเทนต์ใหม่ๆเนี่ยถ้าอยากได้คุณภาพเสียงเพิ่มขึ้นนี่แน่นอนว่ามันก็ต้องไปใช้ไมค์เนาะถ้าใครใช้โน้ตบุ๊กดีๆหน่อยเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไมค์ก็ได้นะครับ ของโน้ตบุ๊กก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าของใครที่โน้ตบุ๊กไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็อยากเริ่มต้นใหม่ ไม่อยากใช้ราคาสูงก็ต้องไปใช้ไมค์นะครับวันนี้ผมมี สอง ตัวนะครับที่จะมาเปรียบเทียบกันก็คือของค่าย Fintech นะครับแล้วก็ของค่าย Onikuma ตัวไหนดีกว่าในราคาเท่าๆกันคุ้มค่าที่สุดมาดูกันครับในงบไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนั่นเอง ก่อนอื่นนะครับถ้าพูดถึงไมค์เนี่ยในตลาดนะครับที่เขาใช้ไมค์กันเนี่ยถ้าเป็น professional ระดับสูงๆหน่อยที่เขาถ่ายรายการกันเนี่ยเขาก็จะไปใช้ไมค์ของค่าย Shure ใช่ไหมครับเป็นต้นที่ดังๆหน่อยนะครับรองลงมาราคาต่ำลงมาหน่อยก็เป็น Boya นะครับหรือจะเป็น Firefly นะครับพวกนี้ก็มีชื่อเสียงทำไมค์มานานนะครับส่วนถ้าเป็นไมค์ระดับที่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับตอนนี้ผมก็พยายามหาดูให้ได้เยอะที่สุดแล้วนะครับเป็นไมค์ที่สามารถเสียบเข้าโน้ตบุ๊กแล้วก็แปลงเป็นเสียงไปใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเอาไปแปลงไปปรับแต่งใหม่ตัวแรกก็คือ Fintech นะครับ Fintech เนี่ยค่ายนี้ เขาจะทำไมค์สวยหน่อยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Onikuma นะครับค่ายนี้ไม่ค่อยเห็นออกมาทำบ่อยเท่าไหร่นะครับแต่จะเป็นเหมือนกับของดีที่เอามาลดราคาให้เรานั่นเองอ่ะก่อนอื่นเรามาดูที่ Fintech แล้วกันนะครับในงบไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับของ Fintech เนี่ยข้อดีของ Fintech เนาะมันจะเหมาะกับคนที่ต้องการถ่ายคลิปที่มันมีไมค์ชูขึ้นมานะครับแล้วก็มีสีไฟ อาร์ จี บี ไปโชว์เนาะทีนี้เขาก็จะมีตัวปรับเสียงลดเสียงนะครับตัวเพิ่มเสียงแล้วก็ใส่ Echo เข้าไปได้นะครับอันนี้ผมดูมาหลายช่องแล้วรับเสียงด้านหน้านะครับมีหลายสีให้เลือกเนาะทีนี้ถ้าอยากเป็นได้ไมค์ อาร์ จี บี เลยเนี่ยก็ต้องเป็นตัวที่แพงขึ้นมาอีกนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนาะส่วนตัวธรรมดานะครับจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ทีนี้มาดูตัวของ Onikuma ครับของ Onikuma ครับจะเป็นตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ราคามันจะอยู่ที่ อ่าตอนนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับถ้าใครจิ้มตะกร้าได้ แปดร้อยเนี่ยถือว่าโชคดีนะครับลองลองกดดูก็ได้ครับทีนี้ผมก็มีโอกาสไปลองใช้ไมค์ของ Fintech เนาะ แล้วก็ผมก็ได้ตัดสินใจเลือกซื้อนะครับผมก็ได้ซื้อเป็นตัว Onikuma นั่นเองนะครับทางนี้ไม่ได้หมายความว่า Fintech ไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่า Fintech เนี่ย จะมีข้อดีตรงที่ว่ามันจะเหมาะกับคนที่มาทำเป็นเกมเมอร์ที่แบบโชว์ไมค์เข้ามานะครับ แล้วก็มีเสียง Echo ปรับนู่นนี่นั่นเพิ่มได้นะครับส่วนถ้าเป็น Onikuma เนาะผมก็ได้ใช้มานานพอสมควรแล้วนะครับ Onikuma ตัวนี้นะครับวันนี้จะพูดข้อดีข้อเสียของตัวนี้ให้ฟังกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับหลังใช้งานมาน่าจะเกินปีแล้วนะมั้งเออประมาณหนึ่งปีอ่ะเสียงที่ได้ยินอยู่นี่ครับก็คือ Onikuma ตัวนี้นั่นเอง Onikuma นะครับเราสามารถถ้าเราแตะหนึ่งครั้งนะครับด้านบน ปึ๊บ จะมีไฟสีแดงขึ้นนะครับเนี่ยตอนนี้แปลว่ากำลังบันทึกไมค์ผ่านโน้ตบุ๊กนะครับปึ๊บนะครับไฟสีเขียวขึ้นนี่ครับแปลว่ากำลังบันทึกไมค์ผ่าน Onikuma นะครับเสียงจะแตกต่างกันนะครับซึ่งโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็เสียงค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับถ้าได้ไมค์เสริมเข้าไปอีกอย่างตัวนี้นี่ก็จะดียิ่งขึ้นนะครับสรุปนะครับ Onikuma กับ Fintech ผมเลือกตัวไหนนะครับสรุปผมเลือกเป็นตัว Onikuma นะครับก็คือ Fintech เนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่ไป stream เกมนะครับมีห้องประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้เสียง Echo ได้นะครับหรือไปร้องเพลงเนี่ยจะเหมาะกับตัว Fintech นะครับซึ่งมันก็ดีเสียแตกต่างกันแหละครับส่วน Onikuma นะครับผมชอบในความทนทานของมันนะครับก็คือพกพาไปไหนได้หมดนะครับตัวเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบาอ่าแล้วก็เป็นไมค์ที่สามารถใช้งานได้ง่ายๆนะครับก็คือตัวเสียบเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นตัวตัวนี้เนาะเป็นตัว ยู เอส บี ธรรมดานะครับเวลาเสียบเข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะได้ออกมาถ้าเรากด ปึ้งคือเปิดนะครับยูกันข้างหน้านะครับ นี่ครับอันนี้จะกันเสียงเผลอเพอเวลาพูดเสียงพอพาน เสียงของ Onikuma นะครับจะเป็นเสียงแนวเสียงใสๆนะครับก็คือสามารถเก็บเสียงคือผมชอบตรงที่ว่ามันเทียบเท่ากับคล้ายๆกับเราไปใช้พวก Firefly หรือว่า Boya ระดับ สามสี่ พันได้เลยนะครับอันนี้ก็คือในกรณีของคนที่งบน้อยเนาะเอาตัวนี้ไปใช้แทนได้เลยนะครับซึ่งผมก็ทุกคลิปที่ทำมามันก็ใช้ตัวนี้แหละนะครับหลังๆจะเห็นว่าเสียงของผมมันดีขึ้นใช่ไหมครับมันก็มาจากตัวนี้นั่นเองฟังคลิปผมดูก็ได้ครับว่ามันเป็นยังไงครับมันดีขึ้นขนาดไหนนะครับมันก็มีราคาอยู่อยู่หลักๆก็เจ็ด แปด เก้าร้อยนะครับอยู่ตอนนี้นะครับถ้าใครจิ้มได้ตอนแปดร้อยเนี่ยก็โหโชคดีมากตอนนั้นผมกดได้แปดร้อยนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็แวะมาฝากกันเท่านี้นะครับถ้าใครชอบเนาะชอบเสียงแบบนี้ก็ลองไปกดกันได้นะครับตัวเล็กนะครับทำกล่องออกมาดีออกมาสวยซะด้วยนะโอเคก่อนหน้านี้ผมไม่ใช้ไมค์ Boya เนาะแต่ว่าถ้าเอา Boya แบบที่มาเสียบคอมแล้วใช้ได้เลยเนี่ยแพงนะครับแต่เดี๋ยวนี้ Onikuma คือตอบโจทย์ได้เลยนะครับคลิปนี้ก็แวะมาฝากกันเพียงเท่านี้เนาะมีอะไรดีๆก็มาแนะนำกันเหมือนเดิมนะครับก็เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปครับถ้าชอบก็กดไลค์นะครับหรือกด subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ